TJND ครับ อยู่เลยครับ
หาซื้ออะไรคะ
มันเป็นน็อตเกลียวปล่อยครับ
แพงไหม
อันนึงก็ประมาณ9 ดอลลาร์ก็ประมาณเกือบ300 บาทนะครับ ใครอยากได้มั่งครับหมวกมิลวอกกี้ แพงเหมือนกันนะเกือบพันเลยเดี๋ยวไว้คน sub ถึง1,000แล้วจะแจกของดีกว่า ครับตอนนี้ก็มาดูที่นี่เขาเรียกว่า shiplap เนาะ ก็คือไม้เพดานอ่ะ ก็เดี๋ยวผมจะมาหาดูว่าจะแบบไหนจะเอาแบบ กึ่งสำเร็จรูปหรือสำเร็จรูปเลย กว้างนี่1.40 เมตรแล้ว ครับสวัสดีครับก็จากเมื่อวานเนี่ยที่ไปซื้อของที่ Home Depot มามันดึกไงเลยไม่ได้เอาของลงก็ ตื่นเช้ามาวันนี้กินกาแฟเสร็จก็เนี่ยเดี๋ยวจะเริ่มเอาของลงละเราจะเริ่มทำเฟรมต่ออาทิตย์นี้น่าจะ ทำเพดานได้แล้ว เนื่องจากผมใช้น็อตสแตนเลสใช่ป่ะความแข็งแกร่งมันก็ไม่เท่ากับน็อตเหล็กบางทีไขไปเนี่ยผมตั้งองศาของผมเองผิดเนี่ยก็ทำให้เกียร์หวานคราวนี้ผมก็เรียนรู้จากตัวเองนะว่าพอมันหวานเนี่ยจะเอาออกยังไงก็ไอ้ตัวนี้ไขให้แน่น เจ๋งตอนนี้คือผมทำ framing เนาะถ้า framing จบเนี่ยผมก็จะได้ทำหลังคาแล้ว แล้วก็ยิงน็อต pocket hole ครับ ก็เป็นอันจบในส่วนของแผ่นไม้แผ่นนี้สังเกตนะครับตอนนี้ มันให้ตัวอยู่ใช่ไหม ยิง pocket hole ลงมา อยู่เลยครับ โยงนี้ไปทั้งคันเลยนะครับ เป็นไงบ้างวันนี้ทำคนเดียวทั้งวันเลย
เบื่อคนขี้บ่นค่ะ
เป็นไงบ้าง อันนี้เป็นฝีมือแฟนผมนะครับ เนี่ยครับเขาทำเองหมดเลยเรื่องของ ฉนวนกันความร้อนนะครับ ครับวันนี้ก็ ทำไปเยอะมากนะครับไล่ตั้งแต่ framing ด้านข้างนะครับเพื่อจะเป็นจุดยึดตู้ลิ้นชักอะไรพวกนี้เนาะแล้วก็ทำทั้งสองฝั่งเลยนะครับทำโครงรอบ Max Fan นะครับ ก็คือตัวพัดลมเนาะเพื่อที่จะวางแผ่นไม้หลังคานะครับให้มันเป็นระเบียบได้รวมถึงแฟนผมเนี่ยก็ทำ insulate ให้สังเกตนะครับนี่ครับก็จะเป็นตัวโฟม insulate นะครับสำคัญมากที่เมืองไทยผมไม่รู้ว่าทำไหมเพราะผมไม่เคยดูของคนอื่นแต่ว่าที่นี่เนี่ยเรื่องการ insulate สำคัญโดยเฉพาะหน้าหนาวหนาวที่นี่มันหนาวจับใจครับ หนาประมาณนิ้วนิดๆเลยนะ มันจะมีค่าความต้านทานของมันอยู่ซึ่งโฟมตัวนี้ก็ถือว่ากันได้ระดับหนึ่งใช่ไหมรวมถึง นี่ครับแฟนผม ใช้ฟอยล์นะครับกับไฟลอยไม่ใช่ ฟอยล์กับฟอยล์เนี่ยตัวนี้ไว้กันรังสี UV กันความร้อนที่อีกระดับหนึ่งนะครับก็เลยทำให้รถคันนี้เนี่ยรถที่ผมจะอยู่เนี่ยไม่ว่าผมจะขับไป阿拉สก้าในอนาคตนะ finger cross หรือว่าผมจะไป อาริโซนาที่มันเป็นทะเลทรายเนี่ยไปเยลโลสโตนเนี่ยมันน่าจะ insulate หมายถึงว่าเป็นฉนวนกันความร้อนฉนวนกันความหนาวได้ดีระดับหนึ่งเลยแหละครับ ก็รู้ไหมว่าตรงนี้ถ้าไปจ้างเขาทำเท่าไหร่ ตรงนี้ถ้าไปจ้างเขาทำเนี่ยต้องมี 4,000 เหรียญ ทำเองดีกว่านะครับ ถอดออกแล้วครับก็สำหรับคนที่งงนะครับว่าทำไมเอ๊ะแผ่นเนี้ยเหมือนเห็นที่ผมใช้กับที่พื้นใช่ไหมเพิ่นมันเหลือนะครับแล้วก็ทุกอย่างที่นี่มันแพงก็เลยเก็บเล็กผสมน้อยเนอะมาใช้ตรงหลังคาอีกทีหนึ่งนะครับในอเมริกาเนี่ยเราชอบเห็นใช่ไหมเวลาเราดูหนังฮอลลีวูดเนี่ยเราชอบเห็นว่าเฮ้ยทำไมทะเบียนมันแบบ มันเท่จังวะเช่นแบบจอแดนหรือว่าเดวิดหรือว่า Fast and Furious หรืออะไรที่มันเป็นแบบ ทะเบียน custom อ่ะเรียกว่าทะเบียนแต่งเนี่ย ก็คือใส่ชื่อของตัวเองได้เนี่ย ในเมืองไทยอ่ะมันทำไม่ได้ใช่ไหมที่ใส่ชื่อคนอ่ะในเมืองไทยก็เต็มที่ทะเบียนเบอร์ตองเบอร์โฟเบอร์อะไรเงี้ยที่มันต้องเสียเงินแพงๆให้กับกรมขนส่งใช่ไหมในอเมริกาก็เช่นกันครับแต่อเมริกาเราไม่ต้องไปเสียเงินแบบโอ้โหเป็นแสนเป็นล้านอะไรขนาดนั้นเพื่อที่จะต้อง ซื้อทะเบียนที่นี่เนี่ยเราใช้วิธีการจองทะเบียนแบบนี่เลยครับหลังจากที่ใช้ทะเบียนเป็นหมายเลขอยู่สักพักหนึ่ง แต่ TJND ครับ เมืองไทยมันมีป้ายวงกลมใช่ไหมว่าเฮ้ย ทะเบียนมันหมดเขตเมื่อไหร่อย่างเงี้ยต้องติดหน้ากระจกแล้วก็เดี๋ยวตำรวจแม่งก็ตั้งด่านแล้วก็มาดูไร้สาระแบบจริงๆไม่ใช่หน้าที่ตำรวจนะหน้าที่กรมขนส่งทางบกที่จะมีคนบอกว่าเฮ้ยทะเบียนยูขาดอยู่ต้องโดนปรับแต่บ้านเราคืออะไรที่มันหาเงินได้เขาก็ทำหมดนะคราวนี้ที่อเมริกาป้ายวงกลมเป็นยังไงคราวนี้เนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าทะเบียนมันหมดอายุเมื่อไหร่เขาก็จะให้สติ๊กเกอร์ตัวนี้มาครับอย่างของผมเนี่ย OCT คือผมซื้อรถ Cargo Van คันนี้เนี่ยเมื่อตอน October ก็คือตุลาคมผมก็ได้ทะเบียน OCT มา เขาจะนับจากวันที่เราซื้อรถนะครับวันที่เรา register คือผมซื้อตุลาเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกปีผมต้องต่อภาษีเดือนตุลาอันนี้เหมือนบ้านเราคราวนี้ก็เหมือนกันครับ2021เขามีร่องให้แปะ นี่ครับก็เป็นอันจบแล้วเวลาตำรวจเขาตรวจเนี่ยเขาก็ไม่มาตรวจ ป้ายวงกลมด้านหน้าหรอกเขาก็ตรวจตรงนี้แล้วมีคนถามว่าอ้าวแล้วพรบล่ะที่นี่เนี่ยมันเป็นกฎหมายอยู่แล้วถ้าไม่มีประกันเนี่ยโหหนักมากครับผมก็จะเอาแผ่นนี้แปะไว้ด้านหลังแล้วก็แผ่นนี้แปะไว้ด้านหน้าก็เป็นอันจบครับ TJND Van and Van นะครับแฟนผมชอบรถแวนผมเป็นเด็กแว้นนะครับ นอนตกเกียร์วิภาวดีทำมาแล้วนะครับสมัยเด็กๆ KR 150 พกแผ่นนี้ไว้ในรถนะครับพร้อมกับประกันที่เราซื้อ แค่นี้จบขับรถในอเมริกาได้ไม่มีการตั้งด่านไม่มีการมาดูว่าทะเบียนหมดอายุแล้วก็ปรับเงินนะครับ ภาษีที่เราเสียไปเทียบกับถนนที่ดีคุ้มครับ อันนี้ก็คือข้อดีเนาะทุกประเทศมีข้อดีข้อเสียแต่ข้อดีที่นี่ก็คือกฎหมายมันใช้สำหรับทุกคนครับไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมาย เสร็จแล้วครับ ได้แล้ว อาจจะไม่ชัดเนี่ยมันดึกแล้ว สิ่งที่ผมจะทำต่อไปคือจะติด LED ครับ เจาะรูแล้วใส่นี่เข้าไปนะครับ แต่ก่อนที่ผมจะใส่เนี่ย ผมต้องทำหางปลาตรงนี้ให้เสร็จก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันเดินไฟไม่ได้ ครับก็หลังจากที่เมื่อคืนเนี่ย ผมขึ้น framing เสร็จใช่ไหมเมื่อเช้าเนี่ยมาเช็คดูเฮ้ยแม่งใช้ได้ว่ะก็ก่อนนอนเนี่ยเมื่อคืนเนี่ย test ไปแล้ว ลองตัด shiplap นะครับเป็นตัว sample แล้วก็ลองทาสีทาไม้นะครับที่ฝรั่งเขาเรียกว่า wood stain ไม่รู้ว่าเห็นความแตกต่างหรือเปล่าลองมาดูนี่ น่าจะไม่ค่อยต่างนะครับอันนี้คือสีเดิมนะครับอันนี้คือสีเดิมอันนี้คือสีที่ทา wood stain แล้วนะครับมันเข้มขึ้นนะครับบวกกับ ไม่กินฝุ่นด้วยแล้วก็ทำความสะอาดง่ายขึ้นนะครับก็วันนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้ผมจะทำเพดานให้เสร็จนะครับ โดยใช้ shiplap ตัวนี้ทากับ wood stain นะครับก็เดี๋ยวมาว่ากันว่าวันนี้จะเป็นยังไง แต่รับรองว่าน่าจะเป็นวันที่เหนื่อยอีกวันเพราะว่านี่คือครั้งแรกในชีวิตทำเพดานรถนะครับเพดานบ้านยังไม่เคยเลยอยู่เมืองไทยจับค้อนเนี่ยก็ยังไม่เคยแล้วมาทำที่นี่นะครับ ก็ตอนนี้ผมขึ้น shiplap แล้วนะครับแต่เนื่องจากพื้นที่ผมเนี่ยมันไม่กว้างก็เลยเดี๋ยวจะขึ้น shiplap เสร็จแล้วค่อยทาสีทีเดียวนะคราวนี้พอเจาะ shiplap เนี่ยเนื่องจากว่าแผ่น shiplap ตัวเนี้ยมันเป็นแผ่นไม้ที่บางมากถ้าเกิดกดหนักกดแรงเนี่ยมันจะแตกนะครับ แต่เนื่องจากว่าข้อดีคือมันเป็นไม้เนื้ออ่อนมากเนี่ยผมใช้สว่านเนี่ย นะครับกับน็อตเนี่ยกดเข้าไปจนเกือบเป็นรูแล้วค่อยๆยิงเข้าไปนะครับ จะไม่เหมือนการยิงน็อตทั่วไปคือ ผมก็จะยิงเบาๆครับเพราะถ้ายิงแรงเดี๋ยวขอบไม้มันจะแตก เนี่ยครับผมก็ค่อยๆยิงเข้าไป เนื่องจากมันเป็นไม้ที่คัดมันเป็นไม้สำเร็จรูปนะครับแต่แน่นอนมันก็มีความไม่สมบูรณ์ในตัวมันเองเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็เลยต้องใช้เขาเรียกว่า plastic wood นะครับ มันจะเป็นเหมือนขี้เลื่อยผสม กาวอะไรบางอย่างนี่แหละ แต่พอมันแห้งเนี่ยมันจะเป็นเหมือนไม้เลยคือขัดกระดาษทรายก็ได้หรืออะไรก็ได้ผมก็ไว้แต่งในเวลาที่แบบเราเจออันไหนที่มันดูไม่ค่อยพอดีพอดีใช่ไหมผมก็จะปะปะเข้าไปแล้วก็ แต่งแต่งเอาอะไรเงี้ยพอมันแห้งปุ๊บเนี่ยผมก็ทาสีทับ มันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งเนาะ แล้วเดี๋ยวพอผมทาสีเข้าไปเนี่ย มันก็สวยละ นะครับ ก็เจอปัญหาครับเพราะว่าพอเดินสายไฟมาตรงนี้ใช่ไหมมันติด มันไม่สามารถใส่ shiplap ตรงนี้ได้ เดี๋ยวจะแก้ปัญหาด้วยการ เซาะร่องสายไฟครับ ใช้ปากแบนงัดออกมาแล้ว สายไฟเก็บเข้าร่องนี้ จบแล้วครับดู พอดีเลย วันนี้ทำถึงดึกเลยเนาะ เสร็จแล้วเพดานนะครับ ใช้เวลาตั้งแต่9โมงเช้าประมาณ9ชั่วโมง10ชั่วโมงนะครับ ก็ตรงนี้ผมเว้นไว้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็น ตู้ cabinet นะครับข้างบนก็เลยจะไม่เจาะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปรบกวนการยึด โครงตู้ของผมนะครับ ส่วน ตรงนี้ก็เดี๋ยวต้องมีการเก็บนู่นเก็บนี่บ้างนะครับก็ใช้ wood glue นะครับหรือเรียกว่ากาวไม้เนี่ยแต่งมันไปนะก็คิดว่าโอเคแล้วแต่ตอนนี้ขอตัว ไปเก็บของก่อนไม่ไหวแล้วเหนื่อยจริงๆวันนี้ ได้แค่นี้ถือว่าสุดยอดแล้วครับ